วิธีจ่ายค่าน้ำประปาผ่านแอปธนาคารในมือถือของเราแบบง่ายๆ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่หนึ่งก็คือบิลค่าน้ำประปาล่าสุดที่ต้องชำระ และสองนะครับจะเป็นแอปธนาคารในมือถือของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีแอปธนาคารไหนให้กดเข้าไปที่ธนาคารนั้นได้เลยครับ จากตัวอย่างเนาะของผมใช้เป็นกสิกรแล้วกันนะครับ เมื่อกดเข้ามาที่แอปธนาคารของเพื่อนๆแล้ว ให้ไปหาคำว่าสแกนจ่ายในแอปธนาคารของเพื่อนๆ จากตัวอย่างของกสิกรนะครับจะอยู่ตรงนี้ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้ว ให้เรานำช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปสแกนจ่ายบิลค่าน้ำจะไปสแกนตรงบาร์โค้ดในบิลค่าน้ำก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปสแกนจ่ายตรง คิว อาร์ Code ในบิลค่าน้ำก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับจากตัวอย่างจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านบิลค่าน้ำนะครับ ก็สแกนจ่ายให้เรียบร้อยเนาะจนไปสู่ในหน้าต่อไป ในหน้าต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คข้อมูลในบิลของตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ผู้ใช้น้ำวันครบกำหนดในการชำระ หรือว่าจะเป็นเลขที่ใบแจ้งหนี้ รหัสสาขา และที่สำคัญจำนวนเงินค่าน้ำประปาที่เราต้องชำระ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเช็คข้อมูลในหน้านี้กับบิลค่าน้ำที่เพื่อนๆได้รับนะครับ ว่ามันตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกันแล้วนะครับ ให้กดต่อไป ในหน้าต่อไปนะครับก็จะมีให้เราตรวจสอบข้อมูล และข้อมูลจำนวนค่าธรรมเนียมที่ต้องชำระ เพื่อนๆนะครับ ก็เช็คข้อมูลให้ถูกต้อง เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดยืนยัน กดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เราใส่รหัสแอปธนาคารของเพื่อนๆเพื่อทำการชำระเนาะ เพื่อนๆนะครับ ก็ใส่รหัสในการยืนยันตัวตนได้เลยครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะว่าจ่ายบิลสำเร็จ และเรานะครับก็จะได้สลิปมาแบบนี้ ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับ เราได้ชำระค่าน้ำประปา ผ่านแอปธนาคารในมือถือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเช็คได้ว่าในระบบเราได้ทำการจ่ายค่าน้ำประปาแล้วหรือยัง วิธีเช็คก็ง่ายๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แอป ไลน์ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดหน้าหลัก และกดค้นหาตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้พิมพ์ตามนี้ไปเลย P W A จากนั้นนะครับ เราจะเจอไลน์ของการประปาส่วนภูมิภาค ให้เพื่อนๆนะครับ กดแอดเพื่อนตรงนี้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดลงทะเบียนตั้งค่าการใช้งาน เสร็จแล้วนะครับ การประปานะครับ ก็จะขอข้อมูลไลน์ของเราตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอนุญาตให้กดปุ่มอนุญาต ในหน้าต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมาป้อนข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆในหน้านี้ ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเลขที่ผู้ใช้น้ำ เลขตัวนี้จะอยู่ในบิลค่าน้ำที่เพื่อนๆได้รับ ก็นำเลขของเพื่อนๆมาใส่ในหน้านี้ สองนะครับ จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ ก็ให้ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ สิบ ตัวเข้าไปในช่องนี้ และสาม เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็ป้อนข้อมูลของเพื่อนๆให้ถูกต้อง เมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูส่วนนี้นิดนึง ถ้าเราติ๊กเลือกตรงนี้ เวลาที่ครบกำหนดชำระค่าน้ำประปา มันจะแจ้งเตือนให้เราทางไลน์และถ้าเรานะครับกดติ๊กเลือกในหัวข้อข้างล่าง มันก็จะแจ้งเตือนให้เราผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส ตรงนี้นะครับอยู่ที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะรับการแจ้งเตือนเฉพาะไลน์แล้วกันเนาะ ก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดลงทะเบียนใช้งาน ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้บริการ เพื่อนๆนะครับสามารถอ่านข้อมูลได้ ถ้าเรายอมรับเงื่อนไขนะครับ ให้เรากดยอมรับข้อตกลง เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีให้เราเช็คข้อมูล เลขผู้ใช้น้ำ ชื่อผู้ใช้ ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ ถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับ ให้กดยืนยัน ข้อมูลลงทะเบียน เสร็จแล้วจะมีป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้ ให้กดข้อมูลถูกต้อง ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้กดโอเค โอเคครับ ในขั้นตอนของการลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับ เราจะลงทะเบียนเพียงหนึ่งครั้ง เราก็สามารถมาเช็คสถานะการชำระค่าน้ำประปาได้ตลอดเลยนะครับ ก็ถ้ากลับมาที่หน้านี้เนาะ ให้เรามากดตรวจสอบค่าน้ำชำระค่าน้ำตรงนี้เลยครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ถ้าขึ้นสถานะตรงนี้ว่าไม่มีค่าน้ำค้างชำระ ก็แปลว่าตอนนี้เราจ่ายค่าน้ำประปา และรายการที่เราจ่ายได้เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูประวัติการชำระได้นะครับ ให้มากดประวัติการใช้น้ำตรงนี้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลบอกนะว่าค่าน้ำประปาล่าสุดของเราต้องจ่ายเท่าไหร่ และเราชำระวันไหนจะขึ้นสถานะบอกแบบนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการจ่ายค่าน้ำประปาผ่านแอปธนาคารในมือถือของเราแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ